โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรานะครับผมมาอยู่กับเสียปาล์มนะครับนี่ครับก็ไม่รู้ว่าจะเดินตามทำไมนะทุกคนนะ นี่ครับผมก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับผมวันนี้
ครับ
พามาถมดินนะครับตรงบริเวณนี้นะปรับพื้นที่บนภูเขานะครับผมนี่เลยนะครับเดี๋ยวพาไปขนดินด้านล่างนะครับนี่วิ่งขึ้นเขาเลยครับผมดูทางครับทางแบบโคตรเละอ่ะบอกเลยนะครับ ทางนี้คือแบบใช้รถไถบุกเบิกใหม่เลยนะครับ ก็มากับทรงใต้ครับ360นะครับผมคันนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะฮะนี่แล้วก็มากับ36เหมือนกันนะครับของเสียปาล์มนะเอาข้อเกษตรนะครับผมมาวิ่งนะนี่เลยโคตรตึงอ่ะบอกเลย <laughs> ตอนนี้แบบโคตรพร้อมมากเลยอ่ะ ไปยังครับ
ไปครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะ ตามเสียปาล์มนะครับวันนี้นะ อันนี้เป็นงานเสียปาล์มนะครับ เสียปาล์มงานเยอะครับ ก็เลยแบบต้องมาเกาะบารมีนะครับผมวิ่งงานนะฮะ
ใช่ครับ
ของเราไม่มีงานแบบเกี่ยวข้าวงานเกษตรเราไม่มีแล้ว มาแล้วมาแล้วเอ้ยไอปาล์มรถเองบังฝุ่นพับเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเขาพับบังฝุ่นโชว์ ว่างั้น
ไม่เดี๋ยวเหยียบขาดในถอยเทอะ
อะไรวิ่งแค่เนี้ย อู้ตายแล้ว
เดี๋ยวไปทางนู้นก็ได้พี่ไม่ทางนี้มันแคบเกินเหรอผมว่า ไปฝั่งนี้ดีกว่าไปฝั่งนี้
อะไรวะ โอ้หน้างานไม่ถึง100 เมตรไหมนี่
ใกล้นิดเดียว
โอ้หน้างานใกล้เกินว่ะทุกคน อะไรนี่เองพาพี่มาทางไหนวะนี่ทางนู้นมีทางเข้ามานี่
มี
ไปทางนี้ได้ไหม
ไม่ก็ต้องกลับไปทางเดิมได้หาเลย
ได้เดี๋ยว ขับรถไปด้านนู้นดีกว่า โอ้ทางอะไรของเสียปาล์มวะนี่ปลูกต้นไม้ดักทางด้วยอ่ะโอ้โห <laughs> เดี๋ยววิ่งขึ้นด้านบนครับ นี่คลิปนี้เรามาขับรถไถด้วยนะวันนี้ เรามาอยู่กับรถไถฟอร์ดครับ รถผมเองนะทุกคนนะ นี่ยังรออ่ะบอกเลย ไหนทางไหนทางนี้เหรอ เดี๋ยวไปเอาดินก่อนนะครับวิ่งใกล้ๆครับโอ้โหลูกงี้แบบผมใช้6 ล้อวิ่งดีกว่า แต่ว่าน่าจะทางนี้นะทุกคนนะ หน้างานมันจะแคบนิดนึงนะ10 ล้อเราก็ไม่หวั่นครับรถใหม่รถเก่าครับวิ่งได้หมดนะฮะ
ถอยมาก็ได้เข้ามาก็ได้พี่ไหม
คือพี่ต้องถอย ต้ องถอยจากตรงนี้ไปใช่ไหม
ถอย ใช่ครับ
ไปครับไปครับถอยครับผม ตึง เสียงถอยเราก็ตึงเกินนะ วันนี้เสียปาล์มเขาบอกอยากขับแมคโครครับ จัดให้ครับ มีแต่คนถามหาเสียปาล์มอ่ะ
ไม่ครับพี่ไม่ขับครับ พี่ไม่ขับครับ
ใช่ครับ มันไม่ใช่หน้าที่ผมไงขับแมคโครนี่ โอ้เสียงรถคุณดังมากเลยอ่ะบอกเลย ตายแล้วเสียงรถแบบดังมากครับ ต้องไปเปลี่ยนเสียงรถด่วนๆเลย
ก็มันดังเนาะ
เดี๋ยวมารีวิวรถเสียปาล์มก่อนนะครับ นี่ด้านในครับเขาใส่อันนี้มาด้วยนะ ใส่ ดิฟฟี่กับวัดบูธครับผม นี่ ครับ โคตรเท่ครับผมโอ้โห นี่ฮะ ข้อเกษตรครับผมใส่เต็มคันเลย สุดจริงๆเลยอันนี้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ นี่มีมิชลินครับล้อเงาครับ สวยๆครับสวย
ไม่รถจริงอยู่แถวบ้านผม
สวย สวยๆเลยครับสวยๆเลย อันนี้รถเราเองครับ โอ้โห มองตั้งแต่8 กิโลนะครับผมยังเห็นความหล่อบอกเลย นี่ สามชาหน่อยสามชาหน่อย สามชาครับสามชา มาแล้ว
ยังไม่เต็มเลยไปไหนอ่ะ
เอาเห็นเองบีบแต่เนาะ
บีบ แต่เบียร์เฉยๆเห็นเขาบีบก็บีบด้วย
ฮะ อะไรของเองวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียงรถเราเงียบอยู่นะครับ สตาร์ท ติดแอร์ เอาสักทีว่า เต็มยังนี่ โอ้เต็มก็ไม่บอกกันเลยว่ะ เดี๋ยวขอไปก่อนละกันครับเอ
เออ้ชน
ยโหรีบจัดเลยอ่ะ มีการชนรถเราด้วยอ่ะ
เอาชนผมไม่ได้ มาบอกผมรีบนะ
โอ้เขาอิจฉารถเราไงแบบรถเราหล่อเนาะ ชนรถเราไง โอ้ยเอาละครับผม ตอนนี้ทางแบบขี้เหร่มากเลยครับผม ไปครับ360นะฮะแรงอยู่แล้ว ไหนเทตรงไหนนี่ ถอยเทใช่ไหมถอยเท
เดินหน้าเทก็ได้
ได้นะ <laughs> เอ้ยใจเย็นลูกพี่อยู่ลูกพี่
ก็ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากครับผม
ขวางทางผมเลย อะไรไม่ตั้งลำไง พี่กลัวรถพี่แบบเปื้อนดินอะไรอย่างเงี้ย อิช ดำเลย ดำเลยครับขับรถไถไหม
เดี๋ยวค่อยมาช่วยขับครับ
อีกเที่ยวหนึ่งเหรอ นี่ของเราถอยเทแบบนี้เลย เอ้ยสุดอีหลีครับ ไปแล้ว มันก็จะรกๆหน่อยนะอยู่ในป่า วันนี้ไม่ได้แซดเลยว่ะปาล์ม ไม่ได้ซิ่งเลยวันนี้
กลางหลุมทั้งหมดเลย
ไม่ได้ซิ่งเลยครับวันนี้ไม่ได้ซิ่งเลย วันนี้เจองานหยาบครับวันนี้ ตรงไหนเดี๋ยวแอบให้ แบ่งกันแบ่งกัน อ่ะ แบ่งกันครับแบ่งกันครับ
ไม่ทีละคันดีกว่า
ไหนแบ่งกันไง มันมีด้วยเหรอเสียงเหมือนรถอีแตนเลยว่ะตัดตัดตัดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ
<laughs> นี่เสียงรถเองนี่แต่ก่อนแบบ มันอันนี้อยู่นะ นี่สู้เสียงแบบ
แบบนั้นเลทได้แบบนั้นเลทได้ใหม่ลืมเก่าแล้ว
สู้ อะไรนะ
ได้ใหม่ลืมเก่าแล้ว
ใช่
<laughs>
ได้ไหมลืมก่อนแล้วโอ้ลบทิ้งหมดแล้วเสียงแบบนี้ <laughs> นี่ใช้เสียงแบบแฟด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 เสียงคัดไง เสียงคัด เดี๋ยววันนี้เสียปาล์มเอาคันไหนมาขุดวะนี่ อันนี้
นะ
SK 200ครับ ชืบนี่ชืบคันนี้ขุดดีเว้ย ชืบนี่ ชืบเอาแขนไม่ถึงครับแขนไม่ถึง เต็มแล้วป่ะ ไปไปไป
ถอยก็ได้ด้วยครับ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวถอยให้ครับเดี๋ยวถอยให้
มาตรงนี้นะ
ตรงไหนครับ
ท่านผู้สี ไม่ถอยเข้ามาถอยเข้ามา
เอาครับทีนี้ไปครับทีนี้เราเอาไปเทครับ เดี๋ยวไปขับดันดินรอแล้วกัน ทำไมตรงนี้มันมีอันนี่วะปาล์ม ชิบหายแล้ว
อันไหน
รถติดวะ ติดกองดินนี่
มีไหน
มันมีกองดินใหญ่ๆนี่พี่เผลอเหยียบขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ไปเดี๋ยวเอารถไถดันหน่อย รถไถฟอร์ดครับรถไถฟอร์ด ดันโล่ครับปึ้งนี่ไม่หลุดให้มันรู้ไปครับทีนี้ ดันอีกรอบ ปังโอ้ดันไม่ไปแล้วว่ะ เฮ้ยรถไถฟอร์ดนี่มันแรงจริงๆเลย ได้อยู่นะ นี่ครับ สุดยอดเลย เอาครับทีนี้ พอก่อนถอย ทีนี้ ไม่มีที่อันนี้แล้วว่ะ เดี๋ยวเอารถไถมาดันก่อนไม่มีที่เทแล้ว เอาติดเอาติด มาแล้วรถไถมาแล้ว
เอาครับเดี๋ยวช่วยครับ
มาครับผมมาครับ นูนมาครับผม นี่ปามีควันดำเหมือนพี่เปล่า ของพี่ใส่ท่อซิ่งมาด้วยนะเว้ย
ไอ้ควันคันเดียวกันนั่นแหละที่ว่า
เนี่ยใส่ท่อซิ่งมาด้วยนะเว้ยท่อไทเทนี่ มีเปล่ามีเปล่า
ท่อซิ่งก็แค่นั้นแหละครับเสียงก็เหมือนกันแหละครับ
<laughs> เปลี่ยนเสียงไม่ได้เฉยๆนะ
<laughs> อ๋อ
ไปครับผม หนูดันครับดันครับทีนี้โอ้โห ดันเลยครับดันเลย มืบมืบนี่ เดี๋ยวปาล์มรถพี่ใส่แบตมาด้วยนะแบตเตอรี่นี่
ครับผม
ของแท้ครับของแท้ครับ
เขาโม้มากจังเลยนะคันข้างๆนะ
โอ้โหรถเท่เนาะ ธรรมดาครับ นี่เองเห็นอะไรอันสีแดงๆตรงล้อไหม นี่ของแต่งนะเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับมันมีสีน้ำเงินด้วยครับก่อนหน้านี้ผมจำได้
ฮะ
เป็นสี่เหลี่ยมเลยก่อนหน้านี้
เอาละ <laughs> ไม่ไปถอดออกแล้วไงเป็นอุปกรณ์เสริมไง
<laughs> อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ อุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ย
อุปกรณ์บั๊ก
ใช่ครับ รถใหม่ครับรถใหม่ครับสียังไม่ถลอกเลยนะครับ
รถยนต์แมวครับ
อะไรนะอ๋อถลอกแล้วเหรออะไรวะถลอกง่ายแท้
รถใช้งานครับผม
มาแล้ว ดันไม่ไปเว้ยปั๊ม
ตอนนี้เมาส์ผมเหมือนในใช้คันโยกของจริงอ่ะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตอนเนี้ย
โอ้คันสีเขียวนี่ไม่ดับเครื่องเลยอ่ะมาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดับเองซะแล้ว
น้ำมันเยอะครับ
ไม่หรอก <laughs> เสียงมันหนวกหู <laughs> โอ้ดันไม่ไป อันนี้ว่าจะใส่หน้ากากมาอย่างนี้ยังไม่ได้ซื้อหน้ากากมาใส่เลย หน้ากากรถเห็นไหม เออถอยชนเกือบ
คันเดียวไม่ทันกินครับผมต้องสองคัน
สองคันครับสองคัน เมื่อวานมาถมกับใครเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ผมกระเป๋าสองสามคลิปแล้ว
อ๋อ วันนั้นมันมาเกี่ยวข้าวกับพี่อยู่
แต่วันนั้นผมไปโรงเรียน
หยุดเรียนนี่หว่า ดันโลดครับดันโลด เอ้ย ต้องดันอย่างเดียวครับ
ทำไมดันไม่เรียบเลยวะฝั่งนั้น
ไม่เราเป็นลูกเซิร์ฟไงเราดันแบบมองไม่เห็นดินไงดินไม่โหลด
อ๋อ
เอ้ย ดินมันแน่นนิดนึงครับ
ก็ลงอีกนั่นยังสูง
หืม เอาค่อยๆแบบค่อยๆค่อยๆปาดอะลง
ยังสูงอยู่เลย
นี่ปาดลงแบบนี้ ฝั่งนี้ยังอันนี้เลยว่ะ
ถ้ายังอีกสองคันรถอ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเทแบบ เททิ้งมาฝั่งเนี้ย
ได้แล้วตอนนี้ โอ้ยลงทำไมอ่ะ
อ๋อดันไม่ดันแบบฝั่งนี้ไง ครับ นี่
พี่ไม่ไปเอา10 ล้อมาเทเลยมั้ย
โอเคเดี๋ยวนะเอาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เรียบแล้วฝั่งนี้ ได้ละได้ละ
ยังเลยเนี่ย
อ๋อเหลือนิดเดียวไงโอ้อะไรพังหมดเลยน่ะตายละ
ยังสูงอยู่เลย เอาลงอีก
มาเดี๋ยวเอารถอันนี้มาก่อน ทำเลยเนาะ
นั่นแหละลงไปอีกลงไปอีก
ไอ้ดินไม่โหลดว่ะ
เลิกค้าง
ปัง โอ้ เรียบร้อย
ฝากด้วยครับพี่ไม้
ได้ เอารถไปจอดก่อน
อย่าเพิ่งเดินหน้านะคันเนี้ย ดูพ่อตามครับทุกคน
อะไร เอาก็เท สนามรถติดว่ะปาล์ม เชื่อแล้วติดเลย ปาล์มนั่นหน่อยติดชิ้นได้นี่
เดี๋ยวก็เอารถไถลงไปดัน
โอ้ตายแล้วอะไรวะ
ไปขึ้น10 ล้อเลยเดี๋ยวไปดันให้
เอามาลากไม่ได้เหรอ มาครับมาดันด่วนเลยครับ มาขึ้นมาแล้ว ดันล้อดันล้อตาม
ดึงเด้งขึ้นไว้ขึ้นไหนวะ